สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เป็นข่าวของทางบอสบิ๊กหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเด้อครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ บอสบิ๊กฟาดเดือด จะมีคนร้อนตัวมั๊ย ลั่น ทำผิดไม่เคยยอมรับ หมายถึงใคร ป๊าด มันมีประเด็นเดือดอีหยังอีกเนาะ บัดทีนี้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะคือว่าแบบนี้นะครับ ล่าสุดเลยนะครับ สดๆ ร้อนๆ นะครับพี่น้อง ประมาณ 1 ชั่วโมงที่ผ่านมานี่แหละครับ บอสบิ๊กนะครับ ก็ได้ออกมาโพสต์เฟซพี่น้องนะครับ ผ่านเฟซของทางคุณทิติวุฒิ วารุณนะครับ บอสบิ๊กโพสต์นะครับ เกี่ยวกับลักษณะของคนที่อีโก้สูงเนาะครับพี่น้อง ทำผิดบ่เคยยอมรับประมาณนี้พี่น้องนะครับ ซึ่งบอสบิ๊กลาวโพสต์ไว้แบบนี้ครับ ลักษณะของคนอีโก้สูง มันเป็นจั่งซี้ตั๊วพี่น้องนะครับ ข้อ 1 นะครับ อะไรอะไรก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวเองเสมอ เปรียบได้ว่าตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางนะครับ อันนี้ลักษณะที่ 1 ลักษณะต่อมาพี่น้อง ลักษณะที่ 2 นะครับ มักมีพฤติกรรมที่ไม่มีเหตุผลนะครับ แต่ละดอกนี่คุ้นๆ ทั้งนั้นเลยพี่น้องนะครับ แล้วกับประเด็นต่อมาครับนะครับ ลักษณะที่ 3 ตัวเองไม่เคยผิดนะครับ หรือไม่ยอมรับผิดถึงแม้จะผิดก็ตาม ป๊าด ข้อนี้กะคุ้นๆ อยู่ครับพี่น้องนะครับ แต่ก็บ่ฮู้ว่าหมายถึงผู้ใดเนาะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายพี่น้องนะครับ ลักษณะของคนที่มีอีโก้สูงนะครับ ข้อสุดท้ายบอสบิ๊กบอกว่า ไม่ฟังคนอื่น หรือไม่แม้แต่คิดจะรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นเลยนะครับ อันนี้บอสบิ๊กลาวออกมาโพสต์นะครับพี่น้อง โดยที่บ่ได้ระบุชื่อหรือว่าหมายถึงผู้ใดนะครับ เป็นลักษณะของคนที่มีอีโก้สูงนะครับ เชื่อมั่นตนเองสูงนั่นแหละครับพี่น้อง เอาตรงๆ นะครับ บ่ฟังผู้ใดถึงผิดก็บ่ยอมรับผิดประมาณนี้พี่น้องนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็มีทาง FC เข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายพี่น้อง ก็เห็นนำกับบอสบิ๊กถูกใจมากประมาณนี้พี่น้อง แต่สิมีอยู่สองท่านพี่น้องนะครับ ซึ่งอ่านแล้วก็เดี๋ยวพี่น้องลองฟังนำนะครับ ผมก็ค่อนข้างถูกใจคือกันครับ คอมเมนต์แรกท่านนี้บอกว่า ผมรู้จักแต่ลักษณะคนมีวินัยสูงครับบอสนะครับ ข้อ 1 ดูแลพ่อแม่พี่น้องเครือญาติกะเป๊ะนะครับ ข้อ 2 ดูแลลูกกะเป๊ะนะครับ ข้อ 3 นะครับ ดูแลลูกน้องทีมงานกะเป๊ะนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้าย ดูแลแฟนคลับกะเป๊ะ ได้ยินข่าวมีแจกอั่งเปาหน้าเวทีด้วยนะครับ ที่กล่าวมาทั้งหมดคือเจ้านั่นละบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ผู้ชายสายเป๊ะนะครับ อันนี้คือ FC ท่านนี้คอมเมนต์นะครับ ถือว่าคอมเมนต์ได้ดีมากๆเลยนะครับ คนเข้ามากดไลค์ในคอมเมนต์นี่อย่างบักหลายเลยครับพี่น้องนะครับ แล้วนะครับคอมเมนต์ต่อมานะครับ ท่านนี้ก็บอกว่า คนที่มีอีโก้สูงตามที่บอสบิ๊กโพสต์นะครับ ท่านนี้บอกว่า คนแบบนี้มักจะเห็นความผิดของตัวเองแค่นิดเดียวนะครับ หาทางออกให้ความผิดตัวเองเสมอ คนแบบนี้ที่เขาเรียกว่าตรรกะบูดเบี้ยวว่าซั่นครับพี่น้อง บัดสิลงท้ายบอกว่าตรรกะบูดเบี้ยวนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นบางช่วงบางตอนนะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมนะครับ บอสบิ๊กออกมาโพสต์นะครับ เกี่ยวกับคนที่อีโก้สูงนะครับ ถึงแม้ตัวเองจะผิดก็ไม่เคยยอมรับผิด ประมาณนี้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ